Yeah, let's go.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jabchay Tv วันนี้เราขอเสนอ จอมโหดกระทะเหล็ก เชิญรับชมได้ครับ
Working hella hard till they put
ตอนที่ 81 พลังปีศาจที่ถูกปลดปล่อย อากิยามะจางแห่งร้านโกบังโจเป็นฝ่ายชนะ น่าตกใจจริงๆที่สามารถตีไข่แตกจากโกเงียวได้แล้วนะครับ จวนจะแพ้แล้วเชียว เอาละครับการแข่งขันที่เหลืออีก2รอบชักจะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย แพ้แล้วเหรอโกเงียว
จริงนะเนี่ยที่อากิยามะชนะน่ะ
สำเร็จจางชนะแล้วดูสิดูสิ
หมอนั่นชนะหนึ่งครั้งแล้ว
เย้อากิยามะชนะแล้ว รอดตายหวุดหวิดเลยโกเงียวแพ้แล้วไม่จริง <laughs> เป็นยังไงล่ะโกเงียว สีหน้าไม่ดีเลยนะ แกคงไม่ได้หวังจะชนะฉันติดติดกัน3ครั้งหรอกนะ ถ้าใช่แล้วก็แกมันก็โง่มากชนิดไม่รู้จักเจียมตัวเลยแหละ <laughs> น่าหัวเราะจริงๆ แค่ชนะรอบที่1กับรอบที่2อย่าพยองเกินไปนัก <laughs> เอ้ยกรอดเป็นไปได้ยังไงกัน เมื่อฉันโดนไอ้หนูบ้านี่เล่นงานแบบนี้ <laughs> ฉันก็จะ อภัยให้มันไม่ได้เด็ดขาด ฉันจะขยี้มันให้เละ อ้าวขอโทษที่ทำให้ทุกท่านรอคอยนะครับ ต่อไปนี้จะเริ่มการแข่งขันรอบที่4แล้วนะครับ โอ้ จะเริ่มแล้วเหรอ คราวนี้มีเงื่อนไขอะไรอีกนะ นี่ <laughs> มั่นใจละ เงื่อนไขรอบที่4ก็คือ อายุวัฒนะ ทั้งสองคนต้องต่อสู้กันด้วยอาหารอายุวัฒนะครับ อายุวัฒนะ เอ๊ะ
อาหารอายุวัฒนะ เดี๋ยวสิ จางทำอาหารแบบนั้นเป็นหรอ
บ้าน่ะอากิยามะทำเป็นที่ไหนกันโธ่อุตส่าห์ชนะ1ครั้งแล้วแท้ๆจบสิ้นกันแล้ว อายุวัฒนะหรอครับ เจอเงื่อนไขยากเขาแล้วนะครับเนี่ย เงื่อนไขนี้เรียกได้ว่าต้องเป็นประสบการณ์และความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรอย่างลึกซึ้งแบบนี้อากิยามะซึ่งอ่อนประสบการณ์ยังคงทำไม่ได้แน่หรอกครับ นั่นสิ นี่เป็นเงื่อนไขที่อากิยามะเสียเปรียบอย่างมากเลย อาหารอายุวัฒนะ <laughs> เชอะ แค่นั้นไม่มีปัญญาหรอก อาหารของฉันน่ะไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ไม่ว่าเงื่อนไขจะเป็นแบบไหนก็ตามฉันจะทำให้ดู เลิกทดลองฝีมือสักทีฉันจะทุ่มสุดฝีมือละ ถ้าได้เห็นแก่นแท้ของสมุนไพรตำรับเซียนโกเงียวและจะตะลึงเจ้าอากิยามะ เฮ้ยฉันจะดูใกล้ๆกว่านี้ จริงด้วยอาหารแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยอย่าเบียดสิ
อะไรจะปานนั้น เริ่มการแข่งขันได้ ผู้ชนะคือ
เริ่มแล้วล่ะสิอายุวัฒนะ อาหารอายุวัฒนะหรออากิมะคิดจะทำอะไรกันแน่นะ
<laughs> <laughs> ฉันน่ะ
โอ้อากิมะไปที่ลังวัตถุดิบแล้ว จะเลือกใช้อะไรน่ะ
ดูก่อนสิ นี่เลย
เอ๊ะ
<laughs> อะ <laughs> น่ะโน่นมันจิ้งจกหรือเปล่าน่ะ
จิ้งจกตัวเบ้อเริ่มเลย อะ อะไรกันน่ะ
จิ้งจกเหรอ เย้อากิยามะแกคิดจะใช้จิ้งจกทำอาหารเหรอ จิ้งจก
ไม่ใช่หรอก คงเป็นจิ้งจกน้ำ ไม่สิ นั่นจิ้งเหลนหรือเปล่า
เจ้าโง่โน่นมันจิ้งจกว้อยจิ้งจกใหญ่พิเศษเลยแหละ ล้อเล่นหรือเปล่านะอากิยามะ ของแบบนั้นกินได้ที่ไหนกันเล่าฮึพวกแกนี่มันหนวกหูจริงๆ ฉันน่ะจะใช้กับไก่จิ้งจกยักษ์ที่มีถิ่นกำเนิดในจีน นี่เป็นอาหารอายุวัฒนะนะ พวกแกน่ะหยุดเสียงดังกันสักที แต่ว่า เชอะ ฉันไม่สนใจหรอก นี่ <laughs> ยังจะเอาอะไรอีกนะ นี่เลย เอ้ยมาแมงปอง แมงปองเหรอมาแมงปอง คราวนี้เลือกใช้แมงปอง เดี๋ยวสิ เอาจริงแล้วเนี่ย อากิยามะ แกคิดจะทำอะไรกันแน่น่ะ
จิ้งจกกับแมงป่องงั้นเหรอ
อย่าทำอาหารน่าขยะแขยงเกินไปนักสิ <laughs> ฉันคนนี้แหละจะทำอาหารอายุวัฒนะสุดยอดให้ดูเอง จะเริ่มทำแล้ว นี่ ยา ผัดมันลงไปซะ <laughs> วู้ จะเจ้านั่นใช้จิ้งจกยักษ์กับแมงป่องทำอาหารจริงๆ เย้ เจ้าบ้าอากิยามะใครจะกินของแบบนั้นกันนะ อากิยามะเป็นบ้าไปแล้ว แมงป่องกับจิ้งจกยักษ์งั้นเหรอ นึกอย่างอื่นไม่ออกแล้วหรือไง ใครจะกินของน่าขยะแขยงแบบนั้นได้ลงคอ มันเป็นอาหารอายุวัฒนะตรงไหนกันนะ ไม่นะ วิธีการเลือกวัตถุดิบนั้นดีแล้ว ปัญหาคือจะทำเป็นอาหารยังไงต่างหาก แต่ว่าคุณลี อาหารที่กินแล้วนะเป็นยาอายุวัฒนะ มีผู้คนมากมายแสวงหามาตลอดตั้งแต่โบราณกาลแล้ว เมื่อโบราณนั้นจักรพรรดิราชวงศ์ฮั่นได้ส่งเหล่าบริวารไปทำงานทางประเทศตะวันตก และให้ค้นหาอาหารที่เป็นอายุวัฒนะด้วย สิ่งที่เหล่าบริวารในครั้งนั้นนำกลับมาก็เช่นทับทิม งาองุ่น จินซีฮ่องเต้เคยดื่มซุปตะภาพน้ำด้วยความเชื่อที่ว่าเป็นยาวิเศษอายุวัฒนะอยู่บนเตียงจนกระทั่งถึงวันตาย ปฐมกษัตริย์ของจีนเองก็เคยเที่ยวค้นหายาวิเศษไปทั่ว จนกระทั่งมาถึงที่ญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะขณะที่มีตำแหน่งชื่อพ่อครัวยาซึ่งเป็นผู้ปรุงอาหารอายุวัฒนะให้กับจักรพรรดิโดยเฉพาะขึ้นมาพ่อครัวยาซึ่งมีตำแหน่งสูงยิ่งกว่าหมอยาจะเป็นผู้ปรุงอาหารทุกอย่างให้แก่จักรพรรดิอาหารอายุวัฒนะคือความปรารถนาตลอดกาลที่ถูกสร้างขึ้นโดยที่ไม่คำนึงถึงเงินและอำนาจ เพราะความเป็นอมตะคือความปรารถนาที่มนุษย์ยากที่จะปฏิเสธนั่นก็อาจจะจริงอยู่หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นในยุคนี้แค่เอาของแปลกประหลาดนะมาผสมเข้าด้วยกันยังเรียกไม่ได้ว่าเป็นยาอายุวัฒนะหรอก นอกจากจะต้องเข้าใจถึงสรรพคุณและส่วนประกอบที่มีอยู่ในอาหารแล้ว จึงจะได้ความสมบูรณ์แบบสูงสุด กรรมการอาจจะยกมือให้กับอาหารฝ่ายไหนนั้น ความสามารถของกรรมการอาจจะถูกทดสอบด้วย
เดี๋ยวสิคิริโกะจังโกเงียวหายไปไหนแล้วน่ะ เอ๊ะจริงด้วยนะหายไปไหนเนี่ย
อะไรนะ ฮะ พวกนั้นทำอะไรนะ่ะ
ถังน้ำมันเหรอ
ประกอบเป็นเสา
คิดจะทำอะไรน่ะเกี่ยวข้องกับอาหารโกเงียวหรือเปล่านะ
เตรียมเสร็จแล้วใช่ไหม ครับ โกเงียวเหรอ เจ้านั่นเป็นคนใช้ให้เตรียมจริงๆด้วย เอ๊ะ นี่ จัดเต็ม นกกระเรียนกับเต่าเป็นๆแต่ภาพน้ำนั่นตัวใหญ่จังเต่าทะเลแดงนี่นะ นั่นเป็นวัตถุดิบของโกเงียวกันเหรอยอดเลย
นกกระเรียนกับเต่า คิดจะทำอาหารแบบไหนนะ
<laughs> ได้เวลาเอาจริง โอ้ เริ่มแล้วเริ่มแล้วจัดการเต่าทะเลแดง เฮีย โช จะ เฉียบเมื่อกี้เห็นหรือเปล่า ยอดไวยิ่งกว่าอากิยามะซะอีกนะ เอาเลยโกเงี้ยวการสะบัดมีดแบบนั้นไม่เคยเห็นแสดงให้ดูเลยนี่นะอมภูมิอยู่หรือไง เชอะเต่าน่ะไม่เท่าไรหรอกแต่คิดจะถอนขนนกกระเรียนตัวใหญ่นั้นเหรอมันเสียเวลานะ <laughs> นี่จะถอนให้ดูโอ้คราวนี้เป็นนกกระเรียน ฉันไม่เคยเห็นใครเชือดนกตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยนะแค่ถอนขนก็เหนื่อยแทบแย่แล้วนกกระเรียนเหรอร้านเราเองไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลยนะ น่าเจ็บใจจริงๆแต่ก็ต้องขอศึกษาละ นี่ ขอดูหน่อยเธอว่าพ่อครัวโอทานินะเรียกมาจากฮ่องกงจะมีฝีมือขนาดไหนกันเชียว เฮ้ยนกกระเรียนถอนขน เลือดออก อย่า ถอนถอนถอน เวอรีดเลือดก็เชิญเถอะแต่เลือดที่กระเด็นนี่สิ ยากระเด็นมาถึงนี่แล้ว นี่ละมัดซะ ความแค้นใส่นกกระเรียนลงไปในถังน้ำมันแล้วแบบนี้เลือดไม่กระเด็นแล้วเธอแน่ นกนั่นตีปีกกระทบถังน้ำมันใหญ่เลยแต่จะถึงดิ้นพลาดไปก็เปล่าประโยชน์น่ะอ๋อถ้าทำให้มันดิ้นพล่านแบบนั้นน่ะมันก็จะทำให้เลือดไหลออกเร็วขึ้นสินะ
เห็นหรือเปล่านะหมอนั่นน่ะใช้มีดเฉือนเส้นเลือดที่คอกับขาถ้าจับห้อยหัวแขวนไว้แบบนั้นแล้วก็อากาศจะเข้าทางขาทำให้เลือดทั้งตัวนั้นไหลออกมาทางคอภายในพริบตาเลยแหละ
โอ้ดูเหมือนว่ามันจะตายแล้วนะ ต่อไปก็คงจะถอนขนแล้วละสิใช่ไหมโกเงี้ยว นี่ นั่นมันถังน้ำมันอีกอันนึง
ถังน้ำมันอันโน้นมัน
จุ่มนกกระเรียนลงในถังน้ำมันอีกอันนึง น่าจะถอนขนต่อนี่นะทำอะไรนะถังน้ำมันนั่นยังคงมีความลับอะไรอีกเหรอ นี่ฮะ <laughs> อะไรกันน่ะดำปีเลย เฮ้ยโกเงี้ยวนะมันอะไรน่ะนกกระเรียนดำปีไปหมดแล้วอย่าเงียบสิอธิบายมาหน่อยสินี่กล้องไปจับภาพนั้นมาสิ โคสุกถามโกเงียวสิอะไรนะครับ โกเงียวครับสีดำนี่มันคืออะไรครับเนี่ย อย่าเงียบสิครับช่วยพูดอะไรหน่อยเถอะครับนะขอร้องละ เยะ เอ้ย อะไรกันน่ะ เอานี่ถอนว้าวบ้าไปแล้วก้า
ขนนกถูกถอนออก
อะไรกันน่ะเซียนโกเงียวเป็นอะไรไปแล้ว โอ้นั่นนี่มันอะไรกันโอ้กลิ่นน้ำมันนี่นานนี่มันน้ำมันถ่านหิน อะไรกันน่ะน้ำมันถ่านหินเหรอน้ำมันถ่านหิน
ขนนกแข็งตัวเพราะน้ำมันถ่านหินนั่นคือถังน้ำมันถ่านหินเหรอ
ฮะถอนขนด้วยน้ำมันถ่านหิน อย่ายอดไปเลยโกเงียวใช้น้ำมันถ่านหินถอนขนนกอ๋อเพราะน้ำมันถ่านหินเย็นตัวลงก็จะแข็งตัวทำให้สามารถถอนขนออกมาเป็นฟ่อนได้เลยมีวิธีแบบนั้นด้วยเหรอ โกเงียวแกคืออัจฉริยะเยี่ยมจริงช่วยแสดงวิธีที่พวกเราไม่รู้ให้ดูอีกหน่อยสิโกเงียว
ทุกคนดูกำลังหลงไหลโกเงียวอยู่
แย่ละโกเงียวคล้ายกับจางมากจริงๆ ทั้งการทำตัวให้เป็นจุดสนใจ ด้วยการทำสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงและทำอาหารอร่อยให้ทุกคนดูคลั่งไคล้ ทั้งคู่เป็นคนแบบเดียวกันเลยแฮะ
จะจริงด้วย
ดีมากโกเงียวอาหารของแกน่ะเข้าถึงใจคนดูอย่างสิ้นเชิงเลยฉันเองก็ยังจะแทบหลงไหลไปด้วยเลยแบบนี้สิถึงจะเป็นโกเงียว <laughs> เชอะแกแค่แพ้ฉันจนประสาทฟั่นเฟือนเริ่มทำสิ่งที่คนดูคาดไม่ถึงเท่านั้นเองแหละ <laughs> จริงไหมโกเงียว นี่ฉันจะไม่ให้อภัยแก ไม่ได้ขาดจะมาไว้ <laughs> น่าสนุกดีนี่ไม่ให้อภัยอย่างนั้นเหรอ เอาสิ ถ้าไม่ให้อภัยแล้วก็ฉันน่ะจะบอกให้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคุณเซียนโกเงียว <laughs> ดูไม่ออกแม้แต่สิ่งที่ฉันจะทำแบบนี้ไม่มีทางจัดการฉันได้หรอก <laughs> เอ๊ะนั่นมัน เซียนโกเงียวเปิดเผยไม้เด็ดออกมาแล้วแต่ก็คาดไม่ถึงว่าจางไม่ได้สะทกสะท้านเลย มารอติดตามตอนต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ และถ้ามีคำติชมใดๆ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
ก็อย่าลืมคอมเมน ต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.